รัฐบาลลาว ภายใต้การนำของพรรคประชาชนปฏิวัติลาวกำลังเดินหน้ายุทธศาสตร์เศรษฐกิจที่ฝากความหวังสำคัญไว้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว โดยมีการตั้งเป้าหมายที่สูงลิบว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้ได้ถึง 22 ล้านคน ภายในช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจปี 2026 ถึง 2030 เป้าหมายนี้ถูกวางไว้เป็นหนึ่งในเสาหลักสุดท้าย ที่จะช่วยพยุงสถานะทางการเงินของประเทศ ที่กำลังเผชิญกับพายุหนี้สาธารณะ และอัตราเงินเฟ้อที่ยากจะควบคุม แต่เมื่อนำสถิติจริงล่าสุดในปี 2025 มาวิเคราะห์อย่างละเอียด เราจะพบความผิดปกติที่ซ่อนอยู่ภายใต้ยอดรวมนักท่องเที่ยวต่างประเทศ ที่เดินทางเข้าลาวทั้งหมด 4,580,709 คน สิ่งที่น่าจับตาและสะท้อนถึงความท้าทายทางเศรษฐกิจที่ชัดเจนที่สุด คือการที่นักท่องเที่ยวจากไทย ซึ่งเคยเป็นกำลังหลักในการหมุนเวียนเศรษฐกิจท้องถิ่น ยังไม่สามารถฟื้นตัวกลับมาได้เท่ากับระดับเดิม หากย้อนกลับไปในปี 2019 ลาวเคยต้อนรับผู้มาเยือนจากไทยสูงถึง 2,160,300 คน ซึ่งพฤติกรรมการท่องเที่ยวของชาวไทย มักเป็นการกระจายเม็ดเงินโดยตรงไปยังร้านอาหารริมทาง บ้านพักขนาดเล็ก และตลาดสดในชุมชน แต่ในปี 2025 ตัวเลขนี้กลับยังไม่ฟื้นตัว ทำได้เพียง 1,484,319 คน นั่นหมายความว่าเม็ดเงินที่เคยก่อให้เกิดการจ้างงานและรายได้ในระดับฐานราก หายไปจากระบบเกือบ 700,000 คนต่อปี โดยสาเหตุหลักที่ทำให้นักท่องเที่ยวไทยยังลังเลที่จะกลับมานั้น มาจากปัจจัยลบที่รุมเร้า ทั้งประเด็นข่าวการโกงราคา และการเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวที่ถูกแชร์ต่อกันเป็นวงกว้างในโลกโซเชียล สภาพการคมนาคมและถนนหนทางที่ชำรุดทรุดโทรมจนการเดินทางยากลำบากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือวิกฤตค่าเงินกีบที่อ่อนตัวลงอย่างรุนแรงจนฉุดไม่อยู่ ปัจจัยเหล่านี้ได้ทำลายภาพจำของการเที่ยวลาวในราคาที่เข้าถึงง่าย และกลายเป็นภาระต้นทุนที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในสายตาของคนไทย ในทางตรงกันข้าม จากรายงานของกรมพัฒนาการท่องเที่ยวลาว กลับพบการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญของนักท่องเที่ยวจีน ที่พุ่งสูงถึง 1,115,278 คน ไล่บี้ตลาดไทยเข้ามาอย่างรวดเร็ว โดยมีรถไฟลาวจีนเป็นตัวเร่งสำคัญ แต่การเติบโตนี้กลับนำมาซึ่งแรงกระเพื่อมทางสังคมที่รุนแรง เมื่อสื่อดังในลาวและประชาชนเริ่มตั้งคำถามจี้จุดว่า ในขณะที่ตัวเลขรวม 4.5 ล้านคนดูเยอะ แต่ทำไมเงินในกระเป๋าคนลาวถึงเท่าเดิม เสียงสะท้อนนี้รุนแรงขึ้น เมื่อเพจสื่อสังคมออนไลน์ชื่อดังในลาว ได้โพสต์ตั้งคำถามที่สะท้อนภาพความจริงว่า นักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวลาว ใช้บริษัททัวร์จีน ใช้ไกด์จีน พักโรงแรมจีน กินร้านอาหารจีน และซื้อของฝากจากร้านจีน ถามว่าลาวได้อะไร นี่คือคำถามที่รัฐบาลลาวต้องตอบให้ได้ว่า เป้าหมาย 22 ล้านคนนั้นทำเพื่อใครกันแน่ เพราะสุดท้ายแล้ว ทรัพยากรธรรมชาติถูกใช้งานจนสึกหรอ ขยะเพิ่มขึ้น ถนนพังลง แต่เจ้าของบ้านอย่างคนลาวกลับไม่ได้อะไรเลย นอกจากตัวเลขประดับรายงาน ในขณะที่ตลาดนักท่องเที่ยวไทยยังไม่สามารถฟื้นกลับมาได้เท่าเดิม ตลาดนักท่องเที่ยวจีนกลับพุ่งทะยานอย่างรวดเร็ว โดยมีรถไฟลาวจีนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา สถิติระบุว่าในปี 2019 จีนเที่ยวลาว 1,020,000 คน แต่ในปี 2024 ตัวเลขนี้ขยับขึ้นมาแซงหน้าสถิติก่อนโควิดไปเรียบร้อยแล้วที่ 1,040,000 คน และในปี 2025 ที่พุ่งสู่ 1,110,578 คน การที่ช่องว่างระหว่างไทยและจีนแคบลงจนเหลือเพียงหลักแสนคน คือความสำเร็จลวงตาที่รัฐบาลใช้เป็นจุดขาย แต่ในรายละเอียดเชิงลึก รายงานระบุชัดเจนว่า นักท่องเที่ยวจีนส่วนใหญ่ยังเข้าสู่ลาวผ่านด่านสากลบ่อเต็น และใช้รถไฟเป็นหลัก ซึ่งเส้นทางนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับระบบนิเวศการท่องเที่ยวแบบ closed loop หรือวงจรปิด ที่ทุนจีนเตรียมพร้อมไว้อย่างเบ็ดเสร็จ ตั้งแต่บริษัทนำเที่ยวข้ามแดน ไปจนถึงจุดหมายปลายทาง คำถามคือ เมื่อปริมาณคนจีนเพิ่มขึ้นจนใกล้จะเท่าคนไทย แต่เม็ดเงินที่ไหลเข้าสู่ระบบธนาคารกลางของลาวกลับไม่ได้เพิ่มขึ้นในสัดส่วนเดียวกัน นั่นหมายความว่าลาวกำลังแบกรับจำนวนประชากรแฝงที่เข้ามาใช้โครงสร้างพื้นฐาน แต่ไม่ได้ช่วยพยุงค่าเงินกีบที่กำลังอ่อนแอลงแม้แต่น้อย ประเด็นเรื่องใครได้เงินจากการท่องเที่ยวลาว ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสื่อสังคมออนไลน์ แต่เรื่องนี้เคยถูกนำมาอภิปรายอย่างเผ็ดร้อนกลางสภาแห่งชาติลาวมาแล้ว โดยท่านคำผสิทธิ์ เทพวงศา สมาชิกสภาแห่งชาติจากแขวงเซกอง ได้แฉความจริงที่น่าตกใจว่า ในขณะที่รัฐบาลรายงานตัวเลขการเติบโต แต่โรงแรมขนาดกลางและขนาดเล็กของคนลาวแท้ๆ กลับกำลังเจ๊งและปิดตัวลงเกือบหมด ท่านอธิบายว่าสาเหตุที่เห็นโรงแรมยังเปิดอยู่นั้น ความจริงคือมีกลุ่มทุนต่างชาติเข้ามาใช้วิธีเช่าช่วงโรงแรมของคนท้องถิ่น ในระยะสั้นเพียง 3-5 เดือน ในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยว เพื่อทำทัวร์วงจรปิด เงินถูกโอนก้อนเดียวจากต่างประเทศเข้าสู่บริษัทแม่ โดยนักท่องเที่ยวเหล่านั้นจะพักในโรงแรมที่คนของเขาเช่า กินอาหารในร้านนอมินี และรับบริการนวดหรือสปาที่บริหารโดยคนของเขาเอง เงินกำไร 100% จึงไหลกลับประเทศต้นทางโดยไม่ผ่านมือคนลาวเลย
ສຳລັບວຽກງານທ່ອງທ່ຽວນີ້ ແມ່ນຢູ່ວ່າການທ່ອງທ່ຽວເຮົາຫັ້ນ ມັນມີການຟົດຟື້ນຂຶ້ນ ແລະ ການຂະຫຍາຍຕົວຂອງທີ່ພັກພາອາໄສນີ້ເພີ່ມຂຶ້ນ, ຮ້ານອາຫານກໍເພີ່ມຂຶ້ນ. ແຕ່ວ່າສິ່ງທີ່ທ້າທາຍພວກເຮົາຈະເຫັນນີ້ ຄືໂຮງແຮມຂອງເອກະຊົນນີ້ ໂຮງແຮມຂະໜາດກາງ ຂະໜາດນ້ອຍນີ້ ຖືວ່າເຈັງ ເຈັງເກືອບໝົດ. ແຕ່ວ່າກົງກັນຂ້າມ ໂຮງແຮມເຫຼົ່ານັ້ນຖືກເຊົ່າ ໄລຍະສັ້ນ 3 ເຖິງ 5 เดือนຈາກຕ່າງປະເທດ. ເວລາເຂົາເຊົ່າແລ້ວແມ່ນໃນ High Season ເທົ່ານັ້ນເນາະ, ເຂົາເຊົ່າແລ້ວເຂົາເຮັດເປັນແພັກເກັດທົວ, ຄືເຂົາຊື້ ເຂົາຈັດທົວຕັ້ງແຕ່ມາແຕ່ເກົາຫຼີ ມາແຕ່ຈີນພຸ້ນແຫຼະ, ຊື້ເທື່ອດຽວ ກໍຄືນອນໂຮງແຮມເຂົາ, ໄປຮ້ານອາຫານເຂົາ, ໄປຮ້ານນວດເຂົາ. ສະຫຼຸບແລ້ວເງິນສ່ວນຫຼາຍນີ້ແມ່ນຕົກໃສ່ຂອງເຂົາໝົດ. ບັດໝົດລະດູການແລ້ວ ເຂົາກໍມີແຕ່ກອບໂກຍເງິນເອົາກັບບ້ານເນາະ. ບັດນີ້ການຂະຫຍາຍຕົວທີ່ລັດຖະບານລາຍງານນັ້ນ ມັນຄ່ອນຂ້າງມີຂໍ້ມູນທີ່ຄ່ອນຂ້າງອາດຈະຜິດພ້ຽນກັບຄວາມເປັນຈິງ.
สอดคล้องกับท่านนางเกสร แสงยะวงศ์ สมาชิกสภาแห่งชาติจากแขวงหลวงน้ำทา ที่ย้ำเตือนรัฐบาลว่า ปัจจุบันการลงทุนในลาวตั้งแต่ร้านค้าขนาดเล็กขึ้นไป ต่างตกเป็นของคนต่างชาติเกือบทั้งหมด ท่านตั้งคำถามว่า หากทุกธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเป็นของต่างชาติ แล้วคนลาวจะมีความเข้มแข็งได้อย่างไร
ຢາກໃຫ້ເບິ່ງຄືນຕື່ມວ່າ ການຄ້າ, ການບໍລິການ ແລະ ການລົງທຶນຢູ່ພາຍໃນເຮົານີ້ນະ ລ້ວນແຕ່ແມ່ນຜູ້ປະກອບການຕ່າງປະເທດໝົດເນາະ. ນັບແຕ່ຮ້ານນ້ອຍໆຂຶ້ນໄປກໍແມ່ນຂອງຕ່າງປະເທດ. ຄັນຊັ້ນລະເຮັດແນວໃດແມ່ນພົນລະເມືອງລາວ, ປະຊາຊົນລາວຊິມີຄວາມເຂັ້ມແຂງ? ການບໍລິການກໍເຊັ່ນດຽວກັນ, ຫຼາຍທ່ານກໍໄດ້ເວົ້າແລ້ວ, ເວົ້າເລື່ອງການທ່ອງທ່ຽວ. ບໍລິສັດກໍຢູ່ຕ່າງປະເທດພຸ້ນ, ຜູ້ໃດຊິໄປຊິມາກໍມີແຕ່ໂອນເງິນໃຫ້ບໍລິສັດ ແລ້ວເຂົ້າມາປະເທດເຮົາກໍເຮົາເກັບໄດ້ຫຍັງແດ່? ຈຸດນີ້ກໍຢາກໃຫ້ເບິ່ງຄືນຕື່ມ, ຢາກໃຫ້ການສົ່ງເສີມການຄ້າ, ການບໍລິການ, ການສົ່ງເສີມການຜະລິດພາຍໃນ ຫຼັກໆກໍຢາກໃຫ້ເປັນຄົນລາວເຮົາ. ຄັນແມ່ນຄົນລາວເຮົາ 100% ເງິນທັງໝົດກໍແມ່ນຄົນລາວເຮົາໄດ້. ແຕ່ດຽວນີ້ນີ້ແມ່ນຄົນຕ່າງປະເທດໝົດທີ່ມາດຳເນີນກິດຈະການຢູ່ໃນປະເທດລາວ. ແຕ່ວ່າລາວເຮົາແມ່ນໄດ້ຫຍັງ? ໄດ້ແຕ່ການເກັບພາສີອາກອນຫຍັງຕ່າງໆ, ໄດ້ແຕ່ຈຳນວນ, ແຕ່ວ່າເງິນຕົວຈິງແມ່ນຕ່າງປະເທດເພິ່ນເປັນຜູ້ໄດ້ເນາະ. ອັນນີ້ຈຸດນີ້ກໍຢາກໃຫ້ເບິ່ງຄືນຕື່ມ.